สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fit to You กับดิฉันพัชรากันที่มากันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเช่นเคยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมคะว่ารายการ Fit to You ของเราเป็นรายการธุรกิจคู่กับสุขภาพของ นิว เค ซี ไลฟ์ ค่ะ ผู้สนับสนุนหลักของเราเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะหลังจากที่เราได้มีการนำเสนอเรื่องราวที่ นิว เค ซี ไลฟ์ เองได้มีการจัดเวทีสัญจรนะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูไป โอ้โห ได้รับเสียงตอบรับจากคุณผู้ชมอย่างดีเลยค่ะ บอกว่าโอ้โหทำไมประสบการณ์ผู้ใช้ต่างๆ ถึงได้ดีขนาดนี้ สินค้าของ นิว เค ซี ไลฟ์ แต่ละตัวดีอย่างไรบ้าง อยากจะเข้ามาสอบถาม อยากจะเข้ามาพูดคุยประสบการณ์ผู้ใช้บ้าง เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้านะคะคุณผู้ชมถ้าอยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆกับ นิว เค ซี ไลฟ์ ตอนนี้ก็สามารถเข้ามาสมัครสมาชิกตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างของดิฉันได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะมีการนำเสนอภาพบรรยากาศต่างๆ กับการพูดคุยกับประสบการณ์ผู้ใช้อีกหนึ่งท่านค่ะ ท่านนี้นะคะมีอายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วค่ะ ก็มีชื่อว่าคุณทองเลื่อนนาสำแดงนะคะ ก็เป็นชาวอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูเช่นกันค่ะ ท่านนี้นะคะก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องของโรคคนแก่โรคคนชรานี่แหละค่ะ มีร่างกายที่อ่อนเพลียนะคะ พอได้มีการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ นิว เค ซี ไลฟ์ เบต้าโกแคนไป โอ้โหทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นอย่างทันตาเห็นเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับภาพบรรยากาศการพูดคุยกับประสบการณ์ผู้ใช้กันเลยค่ะ
นิวเคซีไลฟ์ รวยรวยรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You สัญจร ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้จะนำทุกท่านมาที่ บ้านโนนสว่างอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสัมภาษณ์ ผู้ประสบการณ์ที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านที่จะเข้าร่วมรายการสัญจร Fit to You ในวันนี้ครับ ท่านแรกได้แก่นายต่วน แพรเป้าและอีกท่านหนึ่งครับเป็นวิทยากรพิเศษรับเชิญของเราวันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับนายแพทย์ณัฐีรื่นกลิ่นครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อต่วนฮะนะถูกต้องไหมฮะที่เรียกชื่อนะครับคุณพ่อต่วนฮะ
ครับ ท้องท้องเลื่อนท้องเลื่อน
ฮะ
ท้องเลื่อน
อ๋อทองเลื่อนนะคุณพ่อทองเลื่อนนะครับคุณพ่อทองเลื่อนฮะก็คือวันนี้ที่มาเนี่ยนะครับมาวันนี้มาร่วมงานในการเปิดตัวแทนนะครับจำหน่ายของดีเจเบาโนนสัง
ครับครับ
นะครับปัญหาสุขภาพของคุณพ่อตอนนี้นะครับไม่ทราบว่าคุณพ่อมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างครับ
ปัญหาสุขภาพคือปวดต้นคอและบ่าไหล่แล้วก็ริดสีดวงทวาร
ครับ อ่า
เดี๋ยวนี้ เบตากูลเนี่ยทำประโยชน์ให้ผมมาก
ครับ เบต้าคูแคน
เออเบตากูแคนผงภูเขา
ครับ ครับ
ดีมาก
อ่า
ผมนึกว่าแล้วจะเอาอย่างอื่นไม่ใช่ไม่ได้ผลอ่ะผมก็เอา
ครับ
ผมภูเขานี่แหละ
ครับคุณพ่อมีปัญหาสุขภาพก็คือเป็นเรื่องของโรคอะไรฮะ
มากิน โรคริดสีดวง
ครับโรคริดสีดวง
ปวดต้นคอต้น บ่าไหล่เนี่ย
ไหล่
ปวดเอวเนี่ย
ปวดเอว ครับผมเป็นมานานไหมฮะ
เป็นมาหลายปีแล้วเป็น
ไม่ทราบคุณนี้คุณพ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสองปีนะครับตอนนี้อายุเจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสองปียังไปตัดอ้อยอยู่เนี่ย
โอ้ยังตัดอ้อยอยู่ยังแข็งแรงอยู่คือปัญหาสุขภาพ
เออตัดอ้อย วันละร้อยกว่ามัดด้วย
ครับปัญหาสุขภาพตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของปวดเข่ากับโรคโรค ลิสีดวง
ริดสีดวง
นะครับเอาละครับเดี๋ยวนะฮะ เราลองมาถามพอดีเรามีนายแพทย์นาทีรื่นกลิ่นนะครับมาร่วมในวันนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะ สอบถามปัญหาจากสุขภาพของนายแพทย์นาทีรื่นกลิ่นนิดหนึ่งว่าปัญหาของคุณพ่อเนี่ยเป็นอย่างไรเป็นไงครับคุณหมอฮะ
ครับ
สุขภาพของคุณพ่อเรื่องโรคเข่าก่อนฮะ
ครับโรคเข่าคุณพ่อคือตากตามมาทั้งชีวิตแล้วนะครับอาจารย์ต้องเจ็ดสิบสองละแต่ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะเนี่ยยังฟิตอยู่
โรคปวดขา ครับ อืม ครับ ฮะ
และโชคดีที่มาได้ เบต้ากลูแคน
ครับ
ช่วยเสริมอีกนะครับเป็นอาหารเสริมคุณ
ฮะ
ครับ
พ่อทานไปประมาณเท่าไหร่ครับร่างกายมีความเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ประมาณ
ถึงแผง
ถึงแผงอ่ะ
ครับ
ครับ
แผงหนึ่งแล้วปรากฏว่า
อาการมันดีขึ้น
บรรเทาอาการมันดีขึ้น
อาการปวดที่เคยปวดเป็นไงฮะ
ปวดที่เคยปวดมันก็บรรเทาลง
อ๋อมันเทาลง
อืม
นะครับ
ถ้ากินต่อไปต่อไปคงจะหาย
ฮะ แล้วโรคโรคริดสีดวงฮะเป็นมานานไหมครับของพ่อ
โรคริดสีดวงเป็น เป็นมานาน
ครับ
เป็นสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ รู้สึกว่าดีดีขึ้น
อ๋อ
ขับถ่ายเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ขับถ่ายก็ ปกติ
ครับ
ครั้งหนึ่งตอนเช้าไม่ต้องเบ่งนานแล้วนะครับ
เออ ข้างหนึ่งตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็ ต้องเข้าห้องส้วม
อืม
ไปถ่ายปกติ
ครับ
ปกติแล้วกลางคืนล่ะครับกลางคืนหลับดีไหม
กำลังอะไรกำลัง กลางคืนกลางคืนก็หลับธรรมดา
ครับ
กับปัญหาสุขภาพคุณหมอโรคริดสีดวงนะครับส่วนใหญ่ผู้สูงวัยเนี่ยจะเป็นกันเยอะครับคือปัญหาสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเรียกมันเป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับโรคริดสีดวงฮะคุณหมอฮะเกิดจากอะไรฮะลองบอกคุณพ่อสักนิดหนึ่ง
ทีนี้ดูจากอาอาการที่คุณพ่อเป็นนะครับ
ครับ
ปวดเข่าด้วยนะครับเป็นริดสีดวงด้วย
ปวดเข่าด้วยอืม
ผมว่าถ้านั่งนั่งส้วมนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้ปวดเข่าเพราะว่าคนที่เป็นริดสีดวงเนี่ยส่วนมากจะจะใช้เวลาในการ
ครับ ครับ
ในการนั่งนานนะครับ ก็น่าจะสืบเนื่องด้วยกัน แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยตัดอ้อยเท่าไหร่นะครับ
วันละร้อยกว่ามัดอะ
วันละร้อยกว่ามัด ตอนนี้ผมว่าน่าจะตัดได้มากกว่านั้นแล้วนะ ดูจากแข็งแรงขึ้นนะครับริดสีดวงทวารเนี่ยเกิดจากระบบลำไส้ใหญ่เรานะครับ มีกระบวนการที่ย่อยอาหารผิดปกติ
อ๋อครับผม
มันดูดซึมอาหารได้ผิดปกติ
ครับ
ทีนี้เบต้ากลูแคนนะครับจะเข้าไปช่วยสร้างสารแลคโตบาซิลลัสทำให้มีเชื้อจุลินทรีย์ในการขับถ่ายดีขึ้น
ครับ
นะครับ
อ่าอันนี้สำคัญมาก
สำคัญมาก
นะครับก็คือมันมันมีผลต่อสุขภาพเหมือนกันโรคริดสีดวงพอนั่งมานั่งไม่ได้นะคุณหมอนะอารมณ์มันเย็นถูกไหมฮะคุณพ่อเป็นไหมอารมณ์มันเย็น
ครับ ลมมันเย็น
ลมมันเย็นเป็น
พอนั่ง
ตอนนี้สบายแล้ว
นะฮะ
เป็นเดี๋ยวนี้สบายแล้ว
นะครับโรคริดสีดวงเนี่ยคุณหมอนะครับมันมันต้องดูแลยังไงฮะ
ครับ ริดสีดวงก็ดื่มน้ำเยอะไหมฮะวันหนึ่ง
เยอะ
ดีมากเลยครับตอนนี้ต้องระบบขับถ่ายนะครับระบบขับถ่ายนี่มันจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
ลดอาหารเนื้อสัตว์นะครับ ทานผักผลไม้มากๆ
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ลดสักอย่างเลยกินกินไปเรื่อยๆทุกอย่างเลย
อ๋อมีเบต้ากลูแคนแล้ว
มีเบต้ากูแคนแล้ว
ไม่ยอมลดเลยฮะคุณพ่อฮะ
ไม่ยอมลด
อาการปวดเข่าฮะคุณหมอที่คุณพ่อท่าน
อืม
ครับ
เป็นเนี่ยก็คืออาการปวดเข่า
ครับ
นะครับวิธีการดูแลสุขภาพสักนิดหนึ่งครับ
คือตัวปวดเข่าเนี่ยมันก็อาจจะมาตามสภาพร่างกายเราด้วยนะครับวิธีการดูแลก็อาจตอนเช้านะครับก็โยกเข่าบ้างนะครับงอแข้งงอขาก่อนก่อนตื่นอ่ะ
ครับ อ่า
ก่อนออกตื่นแล้วก่อนลุกจากที่นอนเราก็ต้องระวังนิดหนึ่ง
ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอันนี้
อ่าอย่าลุกทันทีนะครับ
นะฮะ
สามสิบวินาทีขยับกล้ามเนื้อเหมือนกับที่เราเคยออกอากาศไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ มาที่คุณพ่อฮะ
ออกกำลังกายในตัวเลย
ปวดเข่าเป็นไงฮะเดินตอนนี้เดินได้ไกลสุดตอนนี้หลังจากรับประทานเบต้ากูแคนไปแล้วเนี่ยนะครับเดินสุด
เดินโอ้ เดินไปไหนไปไปถึงไหนถึงกันเลยเดินเรื่องเดิน
ตอนนี้เดินได้เลยโอ้ยถ้าทำอ้อยนี่ร้อยมัดนี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
เดินได้เลย โอ้คนแก่เลยว่าอายุเจ็ดสิบสอง ตัดไว้ได้เจ็ดสิบหรือร้อยมัดเนี่ย
ครับ
มันดีแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้เห็นแว่วๆว่าวันนี้มาเปิดมามาที่งานเปิดเปิดตัวแทนศูนย์ตัวแทนจำหน่ายที่บ้านบ้านโนนสว่าง
อ่า ครับ
ของดีเจเบ่าเบ่าโนนสัง
ครับ
นะครับวันนี้เห็นบอกว่ามีอะไรนะเกษตรงานเกษตรด้วยเกษตร
นี่ครับ
นิวเคนาโน
นี่เกียวนาโน
เป็นไงฮะคุณพ่อวันนี้มามาฟังแล้วเป็นไงฮะ
บายไอซี บายไอซีนาโนนี่เป็น
นิวเคนิวเคนิวเคนาโนครับ
อืมเออ นิวเกียวนาโน
คุณพ่อมาฟังเป็นไงฮะวันนี้เห็นบอกว่าสั่งซื้อไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครับ ก็ไปบำรุง
ครับ
บำรุงวัชพืช
อืม
มันดีได้ผลเลย
เป็นอาหารเสริมพืชฉีดพ่นทางใบ
เป็นอาหารเสริม มือพ่นทางใบ
นะครับแล้วปลูกอ้อยเนี่ยคุณพ่อปลูกเองหรือเปล่าฮะ
อืมอืม ปลูกปลูกเอง
ปลูกเองก็ฝากไว้เลยนะนิวเคนาโนนะครับวันนี้มีการสั่งซื้อไปกี่ขวดฮะ
อืม ครับ ครับ
ลังหนึ่ง
อันนี้สั่งซื้อไปแล้วหนึ่งลังแล้วอืม
อ้าวโอเค นะครับท่านผู้ชมครับนี่นะคือเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภคนะครับเบต้ากูแคนแล้วก็ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นิวเคนาโนเอาไว้ป้องกันสุขภาพได้ด้วยนะครับก็คือไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นเอาละครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับรายการ Fit to You สัญจรเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูสิครับว่าจะมีท่านใดเข้ามาร่วมรายการเราอีกสำหรับเด็กช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมแหมบอกได้เลยนะคะว่าคุณผู้ชมที่ได้มีการมาพูดคุยถึงประสบการณ์ผู้ใช้ได้ดูรายการ Fit to You ของเราจะเห็นว่าเบต้ากูแคนพระเอกของเรานี่แหละค่ะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาพได้ดีจริงๆนะคะทำให้สุขภาพดีขึ้นคนใช้ส่วนใหญ่ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่ามีการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันแผนโบราณแล้วก็มีการเสริมผลิตภัณฑ์เบต้ากูแคนของเราไปสุขภาพร่างกายต่างๆก็กลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะคะจากทางด้านของคุณทองเลื่อนนั่นเองค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะแน่นอนค่ะว่าเป็นช่วงถามตอบปัญหาสุขภาพที่คุณผู้ชมรอคอยกันอยู่นะคะวันนี้จะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรกับคุณหมอณัฐีเลื่อนกินเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ